สวัสดีครับสวัสดีครับ มาท่านครับมาดูกันไปและช้าต่อครับมาไล่ล่า ว่า5 ปีครับโคจิต้าเบจิโต้ไม่ใช่เบจิโต้ ผมอยากได้เบจิโต้ยังไม่ได้นะ <laughs> แต่โคจิต้าได้ครับ มาเดี๋ยวต่อไป ผมจะเปิดได้2 multi ถ้าได้ฟรี multi หนึ่งครับแต่ก่อนอื่น ขัดดวงกันดีกว่าครับ พวกนี้อย่าไปเปิดนะครับเผื่อมี LR ตัวฟรีมาใหม่ ตู้เฟนตัวฟรีมาใหม่ LR อย่าไปเปิดเยอะนะ <laughs> ไม่ต้องเปิดได้ดีกว่าครับเปิดแค่ไอ้เนี่ย 2,000 พอ คูณ 2,000 เพื่อนพอ แต่แต้มเพื่อน 2,000 เปิด ไอ้แต้มเยอะไม่ต้องไปเปิดนะ เดี๋ยวแต้มหมดไม่มีแลกเลยนะ ไม่มีเปิดหาไม่ใช่แลกเราเปิดหา LR ตัวใหม่อาจจะมาในอนาคต นะ เปิดเฉพาะ 2,000 นี้ก็ได้นะผมเคยได้ SSR สีเหลืองละ การ์ดปู่นะ อันนี้ก็ได้นะอันนี้ก็ได้เปิดตรงนี้ก็ได้เปิดแล้วเยอะเลย <laughs> ผมอยากได้เบจิโต้นะเบจิโต้5 ปีไม่มาจากทีแล้วก็ หรือว่าจะเอาโกฮังโปรเส้นทางก็ดีครับโกฮังมันเก่ง โปรเส้นทางอีกสักหนึ่งต้นทางก็จะเก่งมากเลยโกฮัง เอาอาโกฮัง หรือว่า เบจิโต้ซูเปอร์ก็ได้นะซูเปอร์เบจิโต้ก็ได้นะ นำมาจินบูผมไม่มีผู้นำในจินบู จะได้ไปดูซูเปอร์เมทัลโรส SBR หรือจะเป็นบูแดงก็ได้บูแดงก็ไม่ได้ยังไม่เคยได้เลยบูแดง บูแปลงร่าง อยากได้สี่ตัวเนี่ย <laughs> แต่ไม่มาสักที ไอ้สี่ตัวที่ตัวไหนก็ได้แต่ว่าอยากได้เบจิโต้มากกว่า <laughs> เบจิโต้5 ปีนะ เมื่อไม่มาไม่โผล่ ตู้เปลี่ยน มันเกลือยิ่งนี้ การ์ดปูไม่โผล่เลย ขอลาเปิดสักแป๊บนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่68เพชรนะ68แล้วก็สโตน ก็เปิดได้1 multi แล้วก็จะมีแถม1 multi แต่ฟรี1 multi ก็เปิดได้2 multi แหละง่าย แต่ multi แถมมันชอบได้ของดีนะ โอ้โห LR ไม่โผล่เนี่ยลูกเปลี่ยนมาแล้ว ขึ้นต่อยาว ต่อยาวนี่ LR แน่นอนมาแล้วโอเค อันนี้ก็เลยเปิดผู้บิจิโต้นะครับ ขออภัยทำให้เสียเวลานะครับมันเป็นสูตรครับต้องทำสูตร เฮ้ยอยู่ที่ใครมา แจม ได้ปูหลักก็ยังดี เนี่ยมันมีโอกาสได้ครับ โอกาสได้มันน้อย ได้ปูหลับแถมก็ยังดี โกจิต้าผมได้แล้วไม่เปิดแล้ว ปิดตู้เรียบร้อยแล้ว ก็ยังไม่ปิดหรอกเซลล์ผมยังไม่ได้ เบจิโต้มา เราต้องไปกดเบจิโต้ก่อน กดสูตร กดล่างไหนล่างแรกเราลองกดล่างสอง เปิดจะ work 1 2 3ล่างแรกอะไรกันไปสอง เรียบร้อย ไม่ตายเลยดูไม่ตายสักหน่อย ให้มันครบเลย มา โบกมือแล้วมา ต่อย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 ทีบ มันไม่ตายครับ โอเค มา เปิด2 นาทีนะครับลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดแชร์กดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งกดกระดิ่งด้วยนะครับมา เพื่อเป็นกำลังใจนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม กดติดตามกดติดตามด้วยนะครับ นะ เอาเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย มันบินอย่างนี้ เขาซื้อมาตัวเดียวเนี่ยนะ โอ้โหแล้วคาเมห้าธรรมดา ทำไมคาเมห้าธรรมดา ต้องลุ้นแล้วล่ะ ต่อตัวดีๆสักตัวอย่างดี แอนเกลือ ตัวนี้พอใช้งานได้นะ เฮ้ยใคร ทั้งตัวนี้ โคตรเกลือตัว อาดิส ตัวนี้เป็นปุ๋ยได้ เอาเป็นปุ๋ยให้เจ้าพวกไอ้ โกเทนนะไม่ใช่ ไม่โกเทนไอ้โกเทนคูดเป็นปุ๋ยถ้าว่าโกเทนคูดได้ก็โอเค ได้ซุปเปอร์เซย่า โอ้ตาย ที่ทางตอนนี้ผมคุ้นๆว่าเคยได้นะ หรือยังไม่ได้เคยได้ ไม่ได้ตัวแรกเลย ที่ทางนี้ผมยังไม่เคยได้ อ๋อทั้ง ตอนนี้เราก็ต้องรอ ECA ครับ แต่คงจะนานอีกนะ อีกยาวนานนะ มาปิดท้ายขอกดสูตรก่อนทีนึง มันเป็นสูตรมันเป็นสูตร รอบฟรีต้องกดสูตร รอบสุดท้ายแล้วครับ ต้องมาได้แล้วโวจิโต้ กดล่างนี่บ้างดีกว่า ล่างเรียบร้อย 120 1 2 3มาได้แล้วเบจิโต้ รอบฟรีต้องมาได้แล้วมา รอบฟรีมันจะได้ของดีครับอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดติดตามกดติดตาม กดแชร์กดแชร์กด ติดตามกดกระดิ่งกระดิ่งด้วย เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจนะโอ้โหทั้งมาตัวเดียว โอ้โหทำไมห้าธรรมดา รู้แล้ว ได้ตัวเส้นทางที่ยังไม่ปลดก็ยังดี ตัวใหม่ยังดี ลุ้น โอ้โห แต่ละตัวโผล่มา แย่ โคตรเกลือแต่ตัวมา แต่ละตัว กระบู โอ้โหไม่มีระหว่างทางเลยเหรอ เรือไปไหนเนี่ย โอ้ป่าบีโอเค กดเส้นทางก็ยังดีนะ โอเค ตอนนี้เก่งนะ แทงได้พอก้มแก้มนะป่าบีตอนนี้ โอเคกดเส้นทางหนึ่งตัวก็ยังโอเค ก็ถือว่า เกินหน่อยๆ <laughs> ก็ได้โตเส้นทางมาตัวหนึ่งปีป่าบี ก็ หมดแล้ว <laughs> จากประสบการณ์ ก็ไปสรุปนะ สรุปว่าได้ตัวอะไรบ้าง ก็ยังเกลือหน่อยๆถือว่าเกลือหน่อยๆนะ ในตัวเส้นทางตัวหนึ่ง จะได้ปลาเบียนะ อันนี้เก่งครับปลาเบีย แทงได้พอแคมๆนะ เจอพวกไอแอนดรอยมันตีขี้ข้ออย่างนะเดี๋ยวนี้ เก่งครับตอนนี้ ทำเล่นไป ตีขี้ข้อหรือเปล่าจำไม่ได้ไม่ใช่ใช่ เมื่อมันเจอแอนดรอย การันตีคิติคอลเลย แล้วมันแทงได้พอแก้มมานะดีเฟนใช้ได้อยู่นะเป็นไหมครับ ไม่ได้ว่าขี้เหร่ อะไรมากมาย ก็แล้วก็ทั้งตอนนี้ <laughs> ต้องเอา ECA นะ ซิต้าไซยา3ก็ ต้อง ตอนนี้ต้องรอ ECA อีกนะจะนานอีกนานนะ ผมจำไม่ผิด วันนี้ก็จบกันไปครับในการเปิดกาชา อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดแชร์กด Subscribe กด Subscribe กดกระดิ่งกระดิ่ง ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ